มีข่าวตัวหนึ่งที่น่าตกใจนะครับ นั่นก็คือบุกจับอัยการนะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเรียกรับผลประโยชน์นะฮะว่าจะไปวิ่งเต้นคดีสั่งไม่ฟ้องนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าสะเทือนวงการกฎหมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่าอย่าลืมว่า อัยการเนี่ยคือทนายของแผ่นดินนะฮะอย่างพวกผมเนี่ยเป็นทนายเอกชนไม่มีเงินเดือนนะครับ อยู่ได้ด้วยการที่ประชาชนมาว่าจ้างนะครับ แต่อัยการคือทนายของแผ่นดิน มีเงินเดือนกินเงินภาษีของพี่น้องประชาชน แต่นะครับแต่ มาเรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกกับการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่ครับ นะเป็นเรื่องใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับการดำเนินการในส่วนของคดีอาญาเนี่ยโอ้ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินครับเพราะว่ากว่า ประชาชนคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนึกภาพตาสีตาสา ที่ไม่มีเงินว่าจ้าง ทางทนาย แล้วไปดำเนินการแจ้งความกว่าที่ตำรวจจะรับแจ้งมันไม่ใช่ตำรวจทุกคนจะรับแจ้งบางคนก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วไล่กลับบ้านแต่เพิดกลับบ้านบอกอันนี้ไม่ผิดนะน้องไปหาทนายฟ้องดีกว่านะ กว่าที่ชาวบ้านตาสีตาสาที่ไม่มีตังค์ แล้วไปคุยกับทางตำรวจจนตำรวจรับแจ้ง ตำรวจสรุปสำนวนสั่งฟ้อง พอขึ้นถึงชั้นอัยการอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะเรียกรับผลประโยชน์ อันนี้ต้องขออภัย อัยการที่ตรงไปตรงมาด้วยนะถือว่า ท่านก็ทำตามหน้าที่นะตามจรรยาบรรณวิชาชีพนะแต่อัยการนอกรีตที่ รับเงินใต้โต๊ะมา ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยบางทีผมก็สะเทือนใจนะเพราะว่าเพื่อนผมรุ่นน้องผมเนี่ยก็เป็นอัยการหลายคนนะรุ่นพี่ผมก็มีอัยการหลายคนนะครับ สะเทือนใจนะแล้วก็รู้สึกสลดใจนะ กับ เรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ กว่าที่คนหนึ่งจะเป็นอัยการได้คือต้องเรียนจบนิติศาสตร์นะ3 ปีครึ่ง3 ปี4 ปีนะ จากนั้นก็ไป สอบเนติบัณฑิตนะทั้งหมด4ขาด้วยกันนะ นะก็ใช้เวลาปีหนึ่งถ้าไวสุดนะ อย่างช้าก็ 2-3 ปีนะฮะหรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นนะแล้วต้องไปเก็บคดีต้องไปทำงานนู่นนี่นั่นนะกว่าจะสอบผ่านเนี่ยใช้ระยะเวลาหลายปีนะตีให้นะตั้งแต่เรียนถึงสอบอัยการเนี่ยอย่างน้อยมี 4-5 ปีเป็นอย่างน้อยนะฮะ สอบได้กว่าจะสอบได้ยากเย็นแสนเข็ญครับ นะ เงินเดือนก็สูงนะครับ หลายหมื่นถึงหลักแสนนะครับ กินภาษี แต่ หักหลัง ความเชื่อใจของประชาชนนะครับในการที่ไปเรียกรับผลประโยชน์นะ ลองคิดดูตาสีตาสาไปแจ้งความเรียบร้อยตำรวจสั่งฟ้องไปถึงอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะไปรับเงินจากอีกฝ่ายหนึ่งนะ ไปรับเงินจากอีกฝ่ายฝ่ายที่ทำผิดนะครับ ดูว่าเขาขายวิญญาณให้กับซาตานไปเรียบร้อยแล้วนะ คนขายวิญญาณก็เป็นไงฮะ ก็ต้องถูกลงโทษใช่ไหมครับ นะผิดวินัยร้ายแรงแน่นอนครับต้องถูกออกจากราชการนะครับประการต่อมาเนี่ยจะถูกตั้งข้อหานะเรื่องของรับสินบนนะซึ่งข้าราชการรับสินบนเนี่ยโทษประหารชีวิตนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยมี25ปีขึ้นแน่นอนนะถึง50ปีนะ เบื้องต้นเนี่ยยังให้การ ปฏิเสธอยู่นะครับ ยังให้การปฏิเสธอยู่แต่ก็ต้องรอดูนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไรนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องสะเทือนใจในแวดวงกฎหมายมากนะฮะ เราจะไปบอกชาวบ้านยังไงอะครับว่ากระบวนการ ยุติธรรมบ้านเราเนี่ยมันโปร่งใสมันเชื่อถือได้มันตรวจสอบได้ หลายๆเคสเนี่ยผมไม่กล้าที่จะไปบอกชาวบ้านฮะว่าเอ้ย ให้เชื่อมั่นเจ้าหน้าที่ของทางรัฐนะ ก็ข่าวมันออกมาอย่างนี้ ผมจะไปบอกชาวบ้านยังไงอะครับ ใช่ไหมฮะ ว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเรายัง เชื่อถือได้นะเงินยังวิ่งเต้นยากนะ ในเมื่อรับเงินกันหลักแสนนะไอ้ที่ออกข่าวนะไอ้ที่ไม่รู้แหละฮะไอ้ที่มันอยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้พรมอ่ะ มันก็ไม่รู้อีกกี่เคสถูกไหมครับ นะ เอายังไงดีอะนะ เชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะฮะให้ ข่าวให้สังคมตัดสินเอาละกันนะครับถ้าใครที่เห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ